สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำช่วงกลางวันแกว่งตัวไซด์เวย์ออกข้างระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดแปดสาม จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดเจ็ดสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากวิกฤตสงครามในยูเครนทวีความรุนแรงขึ้นล่าสุดนะคะยูเครนเปิดเผยว่ารัสเซียได้เริ่มเปิดฉากการโจมตีระลอกใหม่ในภาคตะวันออกของประเทศและเกิดการระเบิดขึ้นต่อเนื่องบริเวณแนวหน้าของกองรบอีกทั้งยังมีรายงานการโจมตีในภูมิภาคอื่นๆด้วยด้านนครเซี่ยงไฮ้ของจีนเผชิญกับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ส่งผลให้ประชาชนหลายล้านคนนะคะต้องอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดจากภาวะเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งเป็นประเด็นที่ตลาดนะคะรับรู้ไปก่อนหน้านี้ว่าเฟดนะคะจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้เร็วขึ้นและใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มทรงตัวโดยได้รับผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อมากขึ้นขณะที่ไทยนะคะได้รับผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อเช่นกันโดยราคาน้ำมันยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้รัฐบาลไทยนะคะจะพยายามเข้าแทรกแซงราคาน้ำมันจากกองทุนการเงินแล้วก็ตามซึ่งคาดว่าราคาน้ำมันจะมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้อีกขณะที่ภาวะหนี้สาธารณะค่อนข้างสูงอยู่ในเกณฑ์ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนี้ครัวเรือนสูง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะยังอยู่ในทิศทางแข็งค่ามากขึ้นส่งผลให้ค่าเงินบาทนะคะอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องภาพรวมราคาทองคำปรับตัวอย่างผันผวนส่งผลให้ราคาแกว่งตัวลงมาโดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพัน ดอลลาร์และ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสามสิบ ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองห้าหกห้า อ้างอิงราคาของวันที่ สิบเก้า นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่สองเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองห้าหกห้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สาม หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ขายออก สามหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองห้าหกห้า สรุปรวมนะคะของวันที่ สิบเก้า ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ รอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ